พ่อแม่ลำบากหรือเปล่ากลัวพวกเราจะโตมาจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาพ่อแม่ลำบากไหมพ่อแม่รักเราขนาดไหนเหลือบก็ไม่ให้ไต่ไล่ก็ไม่ให้ตอมไปไหนก็หัวอุ้มไปไม่ลังเกียจเลยจะขี่รถเยี่ยวรถ พ่อแม่ไม่เคยรังเกียจเราเลยรักเรามากพ่อแม่รักลูกรักจนกระทั่งว่าท้องฟ้าเนี่ยขาดดาวขาดเดือนไม่ได้จริงไหมพ่อแม่ก็เหมือนกันนะันะขาดลูกไม่ได้ดีกว่าลูกไม่ดีกว่าลูกใครจะว่าลูกไม่ดีไม่ได้